เมื่อพูดถึงเหล่านักลอบสังหารในเกม Granado Espada ก็จะมีตัวละครนักลอบสังหารในหลากหลายรูปแบบ แต่วันนี้เราจะพูดถึงนักลอบสังหารที่เป็นครึ่งคนครึ่งแวมไพร์อย่างคาเมน มือสังหารผู้กลายเป็นแวมไพร์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ MyGamer ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย คาเมนเกิดในครอบครัวยากจนที่ประเทศอิเลีย ทว่าครอบครัวของเธอยังโชคดี เพราะได้รับการอุปการะจากตระกูลเมเดซี่หนึ่งในตระกูลขุนนางชั้นสูงของอิเลีย คาเมนมีพรสวรรค์ในการร้องเพลง เธอได้รับการศึกษาทางด้านดนตรีที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้จากตระกูลเมเดซี่ เพื่อหวังว่าเธอจะสร้างชื่อเสียงให้กับตระกูล ทว่าเมื่อเธอโตขึ้น เธอก็ไม่ได้รับการอุปถัมภ์จากตระกูลเมเดซี่อีก อันเนื่องจากเหตุผลด้านสุขภาพของเธอเอง เธอถูกไล่ออกจากที่พักของตระกูลเมเดซี่และกลายเป็นศิลปินพเนจรเรื่อยมา วันหนึ่ง เธอบังเอิญได้พบกับรูบิน่า เจ้าหญิงแห่งอิลเลียที่ออกจากพระราชวังอิมพีเรียน ทั้งสองเมื่อพบกันเหมือนเป็นโชคชะตา จากการพูดคุยเรื่องต่างๆทำให้ทั้งสองสนิทกันมากขึ้น ทั้งสองได้หนีออกจากอิลเลียไปด้วยกัน เพื่อเดินทางไปยังดินแดนอื่นๆ ในความคิดของคาเมนนั้น มองว่ารูบิน่าคล้ายกับน้องสาวของเธอที่จากไป จนคาเมนเริ่มปฏิบัติต่อเธอราวกับว่า เธอเป็นพี่สาวของตัวเอง ซึ่งตัวรูบิน่าไม่ได้รู้สึกแปลกใจ ตรงกันข้าม เธอกลับรู้สึกดีมากๆ และทำตัวเหมือนพี่สาวของคาเมนจริง ๆ ภายหลังรูบิน่าและคาเมนเดินทางไปเวสปาโนลาและรูบิน่าได้ถูกเชิญให้เข้าร่วมกับสตาร์ตาวิสตาซึ่งเธอที่ต้องการอำนาจจึงตกลงเข้าร่วมกับสตาร์ตาวิสตารูบิน่าได้ใช้อำนาจจากสตาร์ตาวิสตาในการสานฝันของคาเมน ที่ต้องการเป็นนักร้องดังที่มีชื่อเสียงไปทั่วทวีป ไม่นานหลังจากนั้น คาเมนก็เปิดตัวในฐานะนักร้องที่โด่งดังที่สุดของประเทศเวสปาโนลา เพื่อตอบแทนรูบิน่า เธอยอมทำทุกวิถีทางเพื่อเป็นกำลัง ดังนั้น คาเมนจึงเดินทางไปฝึกฝนการลอบสังหารจากฆาตกรคนหนึ่งที่เธอเจอโดยบังเอิญในบาร์ ตอนไปเปิดการแสดงโชว์ จากการฝึกฝนอย่างตั้งใจทำให้เธอเชี่ยวชาญในการลอบสังหาร และต่อมาก็กลายเป็นสมาชิกของโรกกลุ่มทหารรับจ้างแห่งเมืองอิลเลีย ด้วยคำแนะนำของรูบิน่าและฆาตกรลึกลับคนนั้น ชีวิตของเธอดูเหมือนจะไปได้ดี แต่วันหนึ่งเธอถูกคำสาปของมูเออร์ทอส ปีศาจที่สามารถทำให้มนุษย์กลายเป็นผีดิบได้ คาเมน หลังติดคำสาปของมูเออร์ทอส เธอพยายามทำทุกๆ อย่าง เพื่อให้ตัวเองไม่กลายเป็นผีดิบ แต่ก็ไม่สามารถแก้คำสาปของมูเออร์ทอสได้ ด้วยความสิ้นหวัง เธอเลือกวิธีสุดท้ายคือการดื่ม potion สีเลือดจากหมอลึกลับ ที่บอกว่ายานี้สามารถลบล้างคำสาปของมูเออร์ทอสได้ แต่เธอต้องดื่ม potion สีเลือดอย่างสม่ำเสมอ คาเมนที่สิ้นหวังจึงตัดสินใจดื่มทันที หลังจากเธอดื่ม potion สีเลือดคำสาปของมูเออร์ทอสก็เริ่มบรรเทาลง เธอดีใจอย่างมาก และนั่นทำให้เธอต้องดื่ม potion สีเลือดที่เธอซื้อจากหมอลึกลับคนนั้นเรื่อยมา ลูบิน่าไม่เห็นด้วยที่เธอต้องเสพติดการดื่ม potion สีเลือด แต่เมื่อเห็นคาเมนที่รู้สึกเจ็บปวดจากคำสาปร้าย เธอก็ไม่อาจที่จะห้ามได้ ทว่าวันหนึ่ง หมอลึกลับคนนั้นหายตัวไป และเมื่อคาเมนไม่สามารถหา potion สีเลือดได้อีก คาเมนก็เริ่มเสียสติ ไม่ว่าจะเป็นผลข้างเคียงของ potion สีเลือด หรือผลจากคำสาปของมูเออร์ทอส ในที่สุดคาเมนก็พบตัวเองว่ากระหายอยากดื่มเลือดของมนุษย์ จนกระทั่งวันนั้นก็มาถึง คาเมนราวกับถูกครอบงำโดยบางสิ่งบางอย่าง และเธอก็หายตัวไป รูวิน่าออกตามหาเธออย่างสุดความสามารถ จนได้พบคาเมนในตรอกมุมมืดแห่งหนึ่งแถบถนนเมืองอิลเลีย ทว่ารูวิน่ากลับพบภาพชวนน่ากลัว ซึ่งเห็นได้ชัดว่าคาเมนกำลังดูดเลือดศพนั้นอยู่ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา คาเมนก็เริ่มแปลงร่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่กระหายเลือดมนุษย์ หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น คาเมนได้พยายามคุมตนเอง เพื่อไม่ให้กลายเป็นแวมไพร์ จนในที่สุดเธอก็สามารถที่จะควบคุมการกลายเป็นแวมไพร์ได้ด้วยตัวเอง เธอยังสามารถดึงเอาความสามารถและพละกำลังของแวมไพร์มาใช้ในการลอบสังหารศัตรูได้อีกด้วย คาเมนจึงใช้การลอบสังหารมาเพื่อดำรงชีวิตของเธอ เหยื่อที่เธอฆ่ามักจะถูกเธอดื่มเลือดจนหมดตัว เพื่อดับความหิวกระหายเลือดของเธอ ปัจจุบันนั้นเธอมีชีวิตสองด้าน นั่นก็คือ เธอเป็นนักร้องแห่งเวสปาโนล่าที่มีผู้ติดตามมากมาย อีกด้านคือนักฆ่าผู้ได้รับฉายาว่า Bloody Night ถึงอย่างนั้น เธอยังออกตามหาข้อมูลหรือที่อยู่ของหมอลึกลับคนนั้นอยู่ เพื่อหวังว่าจะมีวิธีที่ทำให้เธอกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีกครั้ง